สวัสดีเด้อหลานๆ ยายคำตื่นเช้ามาทำความสะอาดบ้านทุกวันเลย บ้านเฮาอีสานบ่หรู แต่ก็อยู่แล้วมีความสุขเด้อ ยายเฮ็ดบุญทุกมื้อละลูก บุญบ่ได้ซื้อได้ขาย ทำแล้วมันอิ่มใจแท้ๆ แมวของยายก็ต้องอิ่มนำเด้อ สิได้แข็งแรงโตไว มื้อหน้าพาไปใส่บาตรนำ ยายปลูกผักไว้กินไว้ขายนิดหน่อย บ่ได้รวยแต่พอกินพอใช้ พอเพียงตามที่หลวงพ่อสอนไว้ อากาศฮ้อนๆ น้ำเย็นๆ ก็ดีต่อใจ บ่ต้องขาย น้ำใจแจกฟรีเด้อ หมาแมวก็มีชีวิตเด้อ ยายบ่มีหลาย แต่แบ่งให้ได้บ่ขาด เสื้อผ้าเก่าอย่าถิ่มเด้อ เย็บนิดซ่อมหน่อย ยังใส่ได้คักอยู่ เห็นเด็กหัวเราะ ยายก็หัวใจฟู ชีวิตง่ายๆ แต่มีความหมายหลาย อย่าลืมเด้อหลาน บ่ต้องรวย บ่ต้องหรู แค่เฮาเฮ็ดดี มีใจให้กัน โลกมันก็ดีขึ้นแล้ว หัวเราะไว้ลูก อย่าเครียดหลาย ยายคำก็ยังบ่รู้เลย ว่าข้าวเช้านี่ลืมปิดเตาหรือยัง